เมื่อพลังเกิดจากความรักของเขาทั้งสองคน แต่แล้วในที่สุด
ผมก็แค่อยากให้คุณมาอยู่กับผมบ้าง แค่นี้ไม่ได้เหรอ
Zhongli คุณอย่าให้ผมเลือกได้ไหม คุณก็รู้ว่าผมเลือกไม่ได้
ในวันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่าเธอนั้นมีค่ามากมาย มากกว่าสิ่งไหน You're on my everything ที่ทำลงไป ฉันเสียใจ ถ้าหากย้อนมัน
ติดตามได้ใน Childe and Zhongli รักหมดใจ นายยาจก Money Lover The Series
ถ้วยนี้นี่ขายยังไงครับ
อ๋อสามถ้วยร้อยครับ
อืม งั้นเอามาร้อยหนึ่งครับ
ได้แล้วครับทั้งหมดหนึ่งร้อยโมล่าครับ
เออสักครู่นะครับ สวยละ ไม่มีเงินเลยนี่นา เอาไงดี
ยังไงครับเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะครับ เออคือผมไม่มีเงินสักโมราเลย
อ่านี่จะโกงกันเหรอครับน้อยไม่ได้เลยแต่งตัวดูดีซะเปล่านึกว่าจะมีเงินไปไปอย่ามาขวางหน้าร้านออกไป
เออขอโทษครับ ใจเย็นๆนะครับ งั้นเอางี้ละกัน ชายครับชายครับ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ ผมอยู่ตรงนี้ มาช่วยผมหน่อยเร็ว
อะนี่มันเสียง Zhongli นี่ ครับครับเดี๋ยวผมรีบไป ถ้าเรื่องเงินแล้วก็เดี๋ยวผมจ่ายแทนเขาได้ครับ เท่าไหร่ล่ะครับ
หนึ่งร้อยโมล่าครับ
โอเคครับ นี่หนึ่งพันโมล่าไม่ต้องทอนนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับคุณผู้ชายสุดหล่อขอให้เจริญเจริญนะครับ
ก็รู้อยู่ว่าไม่มีเงิน แล้วคุณจะยังมาซื้อของทำไมอีก
ก็ผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงชายก็ต้องมาช่วยผมอยู่ดี
แหม ถ้าคุณไม่ใช้พลังคุณก็ไม่รอดอยู่แล้วปะ และอีกอย่างเวลาคุณใช้พลัง หยุดเรียกผมว่า เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ได้เปล่า ผมไม่ใช่ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่นะเว้ย
ขอบคุณนะ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่
นี่คุณ ที่ผมพูดไปคุณไม่ฟังเลยเหรอ ได้ อย่างนี้ต้องโดนสักทีแล้ว จะไปไหนกลับมานี่เลย
จับไม่ทันสิครับ คุณ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ <laughs>
เช้าวันถัดมา
Zhongli ครับ ตื่นได้แล้ว
ครับ ใช่ ผมตื่นแล้ว
แล้ววันนี้มีไปไหนบ้าง
ผมว่าจะแวะไปหาดูอะไรที่โรงแรมหวังชูอินสักหน่อยครับ
แล้วมีเงินติดตัวไหม จะเอาจากผมไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ผมไม่ซื้ออะไรหรอก
เดี๋ยวก็เป็นแบบเมื่อวานหรอก เอาไปเถอะครับ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็ใช้พลังเรียกคุณไง เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่
นี่คุณเอาอีกแล้วนะ ผมไม่ชอบให้คุณเรียกแบบนี้ ยังจะเรียกอยู่นั่นแหละ อีกอย่างผมไม่มีเวลามาช่วยคุณได้ตลอดนะ เพราะงานที่ผมทำคุณก็รู้ ว่าผมยุ่งแค่ไหน
ขอโทษครับ สรุปให้ผมไปนะ นะ นะ
คุณก็เป็นซะอย่างเนี้ย ไม่ให้ผมใจอ่อนได้ยังไง อืม ตกลงผมให้ไปก็ได้
น่ารักที่สุดเลยครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ
อืม โชคดีนะครับ
ลืมอีกแล้ว ทุกทีเลย เออ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ได้ครับ
ชายครับ ชายครับ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ ผมอยู่ตรงนี้มาช่วยผมหน่อยเร็ว
เออเดี๋ยวคุณชายช่วยเซ็นเอกสารเบิกเงินที่คุณชายจะช่วยชาวบ้านหน่อยนะคะ
เสียง Zhongli นี่
เดี๋ยวคุณชายจะไปไหนเหรอคะ
Zhongli คุณใช้พลังทำไม
เออ คือผมจะให้คุณมาช่วยจ่ายเงินหน่อย คือคือผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าคุณยุ่งอยู่
คุณก็เป็นซะอย่างเนี้ย ผมบอกแล้วใช่ไหมคุณก็ไม่ฟัง เอะอะคุณก็เห็นแต่ความสะดวกของตัวเอง คุณรู้ไหม ผมกำลังจะช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนอยู่ มีตั้งหลายสิบคนต้องมาเสียเวลากับเรื่องไร้สาระของคุณ คุณรู้บ้างไหม
ผมขอโทษครับชาย
เอะอะก็จบด้วยการขอโทษแบบนี้ตลอด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วนะที่คุณทำแบบเนี้ย
ชาย ผมถามอะไรหน่อย ตั้งแต่เราคบกันมา คุณมีเวลาให้ผมบ้างไหม เอะอะคุณก็คิดแต่เรื่องงาน ทั้งชีวิตคุณก็มีแต่งาน งาน แล้วก็งาน ผมก็แค่อยากให้คุณมาอยู่กับผมบ้าง แค่นี้ไม่ได้เหรอ
Zhongli คุณอยากให้ผมเลือกได้ไหม คุณก็รู้ว่าผมเลือกไม่ได้
สามวันต่อมา
Zhongli คุณอย่าให้ผมเลือกได้ไหม คุณก็รู้ว่าผมเลือกไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ผมอยู่ตรงนี้มาช่วยผมหน่อยเร็ว เฮ้ยนี่นี่นี่คุณคุณคุณมาได้ไง
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย แล้ว แล้วคุณคือใครคะ
ปกติพลังจะเรียกเฉพาะคนที่เรารักนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
นี่อย่าบอกนะว่าว่าชายมีพลังวิเศษนะไม่อยากจะเชื่อ
คุณใจเย็นๆนะคือคือเรื่องมันมีอยู่ว่า
หลังจากนั้น Zhongli ก็เล่าเรื่องทุกอย่างจนจบ
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น แล้วฉันต้องทำไงต่อดี
ก็ไม่ต้องทำอะไรมากหรอก ตอนนี้เธอก็เป็นเหมือนฉันนั่นแหละ
อ้าว ชายคุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่
คุณก็น่าจะรู้อยู่นะ พลังของคุณไง แต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจในตัวคุณแล้วสิ
หมายความว่ายังไง
คุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ พลังมันเกิดขึ้นจากความรักของเราสองคน การที่คุณใช้พลังแล้วมีคนอื่นมาเพิ่ม งั้นก็หมายความว่าความรักของเราสองคนมันได้เปลี่ยนไปแล้วไง
ชายคุณคุณใจเย็นๆนะเรื่องนี้ผมอธิบายได้
ไม่ ผมไม่ฟัง ผมว่าช่วงเนี้ยเราห่างกันสักพักเถอะ
สิ่งต่างๆที่ทำลงไป ที่เคยทำให้เธอเสียใจ และทำให้มีน้ำตา อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า ช่วงเวลาที่เธอหายไป ทำให้ฉันเข้าใจ ความหมาย You are my everything. You are my everything. ในวันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่าเธอนั้นมีค่ามากมาย มากกว่าสิ่งไหน You are my everything. จะยังรอเธอเสมอไป กลับมาหาฉันได้ไหม ให้รักเราเป็นเหมือนเดิม
หนึ่งวันผ่านไป
นี่คุณ ผมถามอะไรหน่อย คุณมีพลังได้ยังไง
เออคือฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันมีพลังได้ยังไง
หรือว่า คุณชอบ Zhongli เหรอ
Zhongli คือใครคะอ๋อคนเมื่อวานเหรอคือฉันไม่ได้รู้จักกับเขาเลยค่ะ
อ้าว ถ้าคุณไม่รู้จักกับ Zhongli งั้นพลังมันเกิดจากอะไรกันแน่
ก็เกิดจากฉันยังไงล่ะ
คุณ คุณคือใครครับ
สวัสดี ฉันชื่อ Mona อาชีพหลักคือการเป็นแม่มด ส่วนอาชีพรองน่ะเหรอ <laughs> คือการเป็นคนสวยเป็นวันๆจ้า
ฮะ แม่มด และที่พวกเรามีพลังวาร์ปมาหา Zhongli ก็เพราะ
ใช่ เพราะฉันเอง งงละสิ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ เมื่อปีที่แล้วตอนที่ Zhongli คบกับเธอใหม่ๆอ่ะ เขาเห็นว่าเธอยุ่งกับงานที่เธอทำมาก เขาจึงได้ขอพรมาหนึ่งข้อ นั่นก็คือการสามารถทะลุกำแพงมาหาเขาได้ด้วยการได้พลังไง
อ๋อ นี่แม่มดหรือนางฟ้าครับเนี่ย
หุยจะบอกว่าฉันสวยเหมือนนางฟ้าดิ บ้านะ
แล้วแต่จะคิดเลยครับ แล้วเรื่องนี้ Zhongli เขารู้ไหมครับ
ไม่นะ เพราะฉันลบความจำในส่วนนี้ออกไป เขาจำอะไรไม่ได้แม้กระทั่งเหตุการณ์ที่เขาขอพรน่ะ
แล้วคุณมาช่วยพวกเราทำไม ต้องมีอะไรแอบแฝงแน่
เพราะฉันสวยจบไหม
ๆ เอาดีๆสิครับ
ล้อเล่นนะล้อเล่น เพราะตอนนั้นฉันเพิ่งฝึกวิชาเคลื่อนย้ายวัตถุมา และฉันก็ฝึกวิชาอื่นๆมาอีกมากมาย จนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาปีนึงละ เวทมนต์ที่มีตอนนั้นน่ะ <laughs> ฉันเอาคืนครูไปบ้างแล้วว่ะ ขอโทษพวกเธอด้วยนะ ทำให้เดือดร้อนมากเลยใช่ไหม
ไม่
จะบอกว่าไม่เป็นไรสินะ อุ๊ย ขอบคุณจ้า
ไม่เดือดร้อนก็บ้าแล้ว เธอรู้ไหม เธอเกือบทำคนเขาเลิกกันเพราะเวทมนต์บ้าๆของเธอเนี่ย
แหมตัวเองก็เขาก็ขอโทษแล้วไง งั้นเอางี้ เดี๋ยวฉันจะทำให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม โอเคไหม
เดี๋ยวก่อน
ฮะ ทำไมหรอ
ผมขอให้คุณเอาพลังนี้ออกจากพวกเราด้วย แล้วทำให้เรากลายเป็นคนธรรมดาเดี๋ยวนี้
ฉันทำได้นะ แต่ฉันช่วยได้แค่คนเดียวอ่ะ
งั้นเอานี้ คุณช่วยเขาเถอะ ผมสละให้
แต่ก่อนอื่น เออ ฉันไม่มีเงินเลยอ่ะ ใช่ ฉันขอเงินหน่อยสิ สักนิดนึงก็ได้นะ
เป็นแม่มดต้องใช้เงินด้วยเหรอเนี่ย ได้ เดี๋ยวผมเอาให้
<laughs> โอเค งั้นเอาละนะ หนึ่ง สอง สาม โอมเพียง
นี่ นี่ผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
Zhongli เรื่องเมื่อวันก่อนอะ
ผมรู้ว่าผมผิดไปแล้ว พลังมันเกิดจากความรักของเราสองคน ผมไม่ได้นอกใจจริงๆนะ
อืมผมรู้แล้วล่ะส่วนเรื่องงานผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะหาวันหยุดมาอยู่กับคุณบ่อยๆนะแต่เรื่องพลังอะผมรู้สาเหตุที่แท้จริงแล้วว่ามันเกิดจากอะไร
พูดจริงเหรอเนี่ย ขอบคุณนะครับชาย ว่าแต่พลังเกิดจากอะไรเหรอ
เกิดจาก
ไม่ได้นะชาย ห้ามบอกนะ
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ไกลแค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไร ก็มีเธอ ช่วยดูแลกัน
คุณเนี่ยนะ จะบอกรักผมก็ต้องมาทำนู่นนี่นั่นให้เสียเวลา
เอ้ยไม่ใช่ซะหน่อยเออคือ
นี่เราคบกันมาหนึ่งปีแล้ว ไวมากเลยนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ผมก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนะครับชาย
ครับผมก็รักคุณเช่นกันครับ Zhongli
ขอบคุณนะครับ น่ารักที่สุดเลย
หุยหวานเลยเบอร์นี้เนี่ย ฟินไม่ไหว แต่ในที่สุดวิชาเวทมนต์ของเราก็กลับมาใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อีกครั้งหนึ่งเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ไกลแค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ